ใครที่อยากจะใช้เงินแบบด่วนสุดๆ แล้วก็ไม่อยากที่จะขอสินเชื่อใหม่ด้วย อันนี้จะเป็นการแนะนำการกู้เงินผ่านแอปพลิเคชัน ชนิดแบบว่ากู้ออนไลน์แล้วคุณเองก็ไม่ต้องสมัครใหม่ด้วย ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในวิธีหนึ่งเลยนะ ที่จะช่วยคุณหมุนเงินได้อีกรูปแบบหนึ่ง โดยที่คุณไม่ต้องไปยืมเงินจากใครเลย แค่สิ่งเดียวที่คุณมีก็คือว่า คุณก็แค่ถอนเงินออกมาจากแอปนั้น ถ้าคุณมีแอปต่อไปนี้ ก่อนที่คุณจะถอนเงิน สิ่งที่คุณต้องมี คือคุณจะต้องมีวงเงินคงเหลือที่อยู่ในนั้นด้วย คุณจึงจะสามารถถอนเงินออกมาใช้ได้ เพราะว่าสิ่งที่จะพูดถึงเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณมีสินเชื่อที่เป็นรูปแบบของสินเชื่อหมุนเวียน ฉะนั้นขั้นตอนมันก็จะเป็นแบบนี้คือ เวลาคุณจ่ายคืนไปแล้ว เงินที่เข้าไปเนี่ย มันก็ถือเป็นเงินคงเหลือ ซึ่งคุณสามารถจะกดออกมาใช้ได้อีก คุณสามารถจะกดเงินออกมาใช้ได้เรื่อยๆ เท่าที่คุณมีวงเงินเหลืออยู่ ฉะนั้นสิ่งที่อยากจะแนะนำ ถ้าเกิดว่าคุณมีสินเชื่อหมุนเวียนแบบนี้นะ คุณกดเงินออกมาใช้เนี่ย ควรจะเอามาใช้เท่าที่จำเป็นก็พอ ย้ำกันสักนิดว่าคุณไม่ต้องสมัครสินเชื่อใหม่เลย และคุณเพียงมีแอปต่อไปนี้ แค่คุณมีวงเงินคงเหลือด้วยนะ คุณก็กดเงินนั้นออกมาใช้ได้เลย งั้นคุณดูนะว่าคุณมีแอปนี้หรือเปล่า เริ่มกันที่สินเชื่อส่วนบุคคล แล้วก็สินเชื่อนาโนไฟแนนซ์จากเมืองไทยแคปิตอล ซึ่งในแอปของเมืองไทยแคปิตอลเนี่ย คุณจะเจอสองสินเชื่อนี้อยู่ในแอปนั้น สำหรับใครที่เคยชินนะ คุณผ่อนดี คุณผ่อนตรง คุณผ่อนมาได้สักระยะหนึ่ง หรือประมาณอย่างน้อยเลยนะ สี่ถึงห้า เดือน คุณเชื่อไหมว่า แอปเองเนี่ยนะ เขาก็จะคัดคุณให้เป็นหนึ่งในคนที่สามารถจะได้รับวงเงินเพิ่มได้ ฉะนั้นคุณก็จะเห็นปุ่มนี้ เป็นปุ่มสำหรับปรับสัญญา ซึ่งคุณสามารถจะเห็นได้ภายในแอปของเขานะ ถ้าเกิดว่าปุ่มนี้มันโชว์ขึ้นมาเมื่อไหร่ แสดงว่าคุณสามารถที่จะได้รับวงเงินเพิ่มได้ คุณสามารถกดปุ่มนี้ได้นะ กดเข้าไปดูได้ว่าวงเงินที่เขาจะให้เพิ่มเนี่ยเป็นจำนวนเท่าไหร่ ถ้าคุณพอใจกับวงเงินที่ได้ คุณก็กดรับไป แต่ถ้าคุณยังไม่พอใจ คุณกดไปเนี่ย คุณจะไม่รับก็ได้ คุณจะรอให้มันสะสมไปเรื่อยๆก็ได้นะ เราค่อยกดออกมาใช้ หรือหากว่าใครมีแอปนี้ เป็นสินเชื่อนาโนฟินิกติดปีก หรือว่าแอปฟินิกนี่แหละ เชื่อว่าหลายคนเลยนะ มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มักจะมีแอปตัวนี้ติดเครื่องกันอยู่แล้ว เขาเองเนี่ยให้คุณสามารถจะถอนเงินออกมาขั้นต่ำอยู่ที่ สองพัน บาท ถ้าคุณมีอยู่ สองพัน บาทนิดๆเนี่ยคุณถอนออกมา สองพัน ได้แบบสบายเลย แต่ว่าการถอนเงินของคุณแต่ละครั้งเนี่ย คุณอาจจะถอนเงินไม่ได้ทุกครั้งนะ เพราะว่า เขาเองจะมีการตรวจสอบการถอนเงินของคุณทุกครั้ง ฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณถอนเงินไม่ได้ ไม่เป็นไรนะ คุณอาจจะต้องรอที่จะถอนเงินอีกครั้งหนึ่งเนี่ย อาจจะต้องเว้นระยะไปสัก สิบห้า วัน แล้วค่อยมาถอนใหม่ หรือถ้าใครมีตัวนี้ยิ่งดีเลยนะ Snap Cash ตัวนี้วงเงินถ้าเกิดว่าวงเงินเหลือๆของคุณเนี่ย สัก หนึ่งพัน กว่าบาทเนี่ย พันหนึ่งคุณสามารถจะกดออกมาได้แล้วนะ แล้วเขาก็ให้คุณผ่อนได้นานถึง สิบสอง เดือนอีกด้วย ส่วนอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวแถมให้ ตัวนี้ก็คือ Rabbit Cash เชื่อไหมว่า Rabbit Cash กับสินเชื่อที่ผ่อนตามใจ วงเงินสูงสุดคือ หนึ่งแสน บาทนะ ใครที่พอจะมีวงเงินเหลือๆอยู่บ้าง คุณเหลือขั้นต่ำสักพันกว่าบาทเนี่ย ถอนขั้นต่ำได้ที่ หนึ่งพัน บาทด้วยนะ ลองดู